ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในเม้นต์นะครับ มีคนถามมาเยอะมากเลยว่ารถทำไปถึงไหนแล้ว ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีแค่ชุดสีนะ จากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน มี ลิ้นตั้งเพิ่มขึ้นมา ท่อใบเดิม แล้วก็โช๊ค Marziano หายากอะเขาว่าหายากกันนะ แล้วชุดข้าง ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ล้อสีทองล้อก้าน ดำด้าน เป็นชิ้นเงา มันก็เข้ากับสีเงาเนาะ อืม ยาง เพิ่งเปลี่ยนมาแบดแลก บิสโตน เดิมๆแบบไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะเลย ฝากเพื่อนๆติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีทริปการ ไปเที่ยวกัน